ชายาริมทาง บทที่102
ท่านหมอตู้ เราให้ท่านอยู่ที่นี่ก็เพื่อดูแลอาการของพระชายา
จักรพรรดิหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเจือโทสะ เสด็จอาสี่ผู้แทรกเขาก็ช่างเถอะ แต่นี่เป็นแค่หมอหนุ่มเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น
หากพระชายาไม่เป็นอะไรแล้ว ก็ขอให้ท่านออกไปเสีย พระอาญาไม่พ้นเกล้า กระหม่อมรักกับซูเหลินมานานแล้วพะยะค่ะ นางแต่งเข้าจวนผิงอ๋องไม่ได้หรอกพะยะค่ะ
คำพูดของหานเจี๋ยทำเอาขุนนางแซ่จวงและฮวาเฉินต้องเบิกตากว้าง
ในตอนที่ฝ่าบาทคัดเลือกพระสนม บุตรสาวขุนนางคนใดมีคู่มั่นหมายอยู่แล้ว ไม่ต้องเข้าร่วม กระหม่อมกับซูเหรินมีสัญญาใจกันอยู่ ขอฝ่าบาททรงเมตตาด้วยพะยะค่ะ
ชายหนุ่มพูดตะกุกตะกัก พยายามหาข้ออ้างต่างๆขึ้นมาใช้
ขุนนางจวง ที่ท่านหมอตู้พูดเป็นเรื่องจริงหรือ
จักรพรรดิหนุ่มหันกลับไปถามทางขุนนางแซ่จวง
จริง จริงพะยะค่ะ
ขุนนางแซ่จวงพูดละล่ำละลักออกมา จะว่าไปเขาก็เคยได้จดหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
พระปิตุฉาเคยบอกกระหม่อมเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้วพะยะค่ะ
แต่ตอนนั้นเขาเห็นว่าเงียบๆไป ก็เลยนึกว่าไม่มีอะไร นึกไม่ถึงว่าจะมีการสานสัมพันธ์ต่อ ว่าแต่ซูเหรินไปลักลอบคบหา มีสัญญาใจกับท่านหมอตู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
ใช่ ใช่แล้วพะยะค่ะ ตอนนั้นกระหม่อมยังไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ ซูเหรินก็เลยยังไม่ยอมรับ กระหม่อมก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ไปคารวะท่านพ่อตาพะยะค่ะ
หานเจี๋ยพยักหน้าขึ้นลงไม่หยุด หมดกัน ชีวิตอิสระของเขา เหตุใดเขาจึงพูดแทรกฝ่าบาทออกไปได้หนอ เห็นทีปากจะได้หลุดไปพร้อมกับหัวก็ครั้งนี้ล่ะ
หลังจากนี้เราจะส่งคนไปถามเสด็จป้าใหญ่ หากว่าพวกท่านล้อเล่นกับเรา เราไม่ละเว้นแน่
จักรพรรดิหนุ่มพูดด้วยความไม่พอใจ
เรื่องของจวงซูเหริน เราจะยอมให้ก่อน แต่เรื่องที่จะปลดอาสะใภ้สี่นั้น
ผู้พูดขมวดคิ้ว พลางครุ่นคิด ตำแหน่งพระชายาจะปล่อยให้ว่างไม่ได้ ผู้หญิงที่จะเลือกเข้ามาเป็นพระชายาคนใหม่ในครั้งนี้ ก็จะต้องเลือกให้ดี ยังมีบุตรสาวตระกูลไหนอยู่ในวัยออกเรือนอีกไหมนะ
ให้นางเป็นชายารองไปก่อน จนกว่ากระหม่อมจะตกลงรับพระชายาคนใหม่ได้หรือไม่พะยะค่ะ
หยินเยี่ยลองเสนอความคิดของตัวเองดู
ในเมื่อตอนนี้ก็ยังไม่มีทางรู้ว่าในครรภ์ของนางเป็นบุตรชายหรือบุตรสาว ก็ให้นางเป็นพระชายารองไปก่อน ส่วนตำแหน่งพระชายาเอก สุดท้ายหากไม่มีทางเลือกจริงๆ กระหม่อมก็จะยอมรับแต่โดยดีพะยะค่ะ ได้ ถ้าคลอดออกมาเป็นบุตรชาย ก็ให้ท่านอาสะใภ้สี่เป็นชายารองต่อไป แต่ถ้าเป็นบุตรสาว เราจะเลือกหญิงสาวที่เหมาะสมกับตำแหน่งให้
จักรพรรดิหนุ่มคิดตามแล้วก็เห็นว่าดี ในตอนนี้เขายังไม่มีรายชื่อหญิงสาวที่เหมาะสม หากเขาเลือกหญิงสาวที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองต้องมีปัญหาก็คงจะไม่ดี ยิ่งตอนนี้อาสะใภ้สี่กำลังตั้งครรภ์ ถ้าเกิดชายาเอกคนใหม่มีจิตริษยาอาจทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้
อาสะใภ้สี่ มีอะไรจะแย้งหรือไม่
ไม่มี ไม่มีเพคะ ฮาวาเฉินส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม อย่างน้อยก็ยังสามารถยืดเวลาออกไปได้จนกว่าจะถึงเวลาคลอด หากคลอดออกมาเป็นบุตรชาย นางก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องชายาเอกคนใหม่ ถ้าคลอดออกมาเป็นบุตรสาว นางก็คงได้แต่ยอมรับตามที่สามีเสนอไปแล้ว เมื่อเห็นน้ำตาของพระชายาแล้ว หยินเยี่ยก็มีสีหน้าหมองลงตาม เขาไม่ได้อยากจะยอมรับเงื่อนไขนี้สักนิด แต่เขาก็เข้าใจดีถึงฐานะของตนเองและฐานะของนางที่ห่างกันมากเกินไป
ขอบพระทัยฝ่าบาทพะยะค่ะ
ขอบพระทัยฝ่าบาทเพคะ ฮาวาเฉินสูดจมูก แล้วก็กล่าวคำตามสามี
เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของขุนนางซุน อันที่จริงเราไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เสียเท่าไหร่นัก หากไม่พูดเราก็เกรงว่าขุนนางซุนคงจะไม่ยอมหยุดรังควานเสด็จอาสี่และอาสะใภ้สี่เป็นแน่
เมื่อจักรพรรดิหนุ่มตรัสถึงตรงนี้ ทั้งหยินเยี่ยและฮาวาเฉินต่างก็หันไปมองขุนนางแซ่ซุน หยินเยี่ยทำหน้าเรียบเฉยไม่ใส่ใจ ส่วนฮาวาเฉินมองด้วยความสงสัย นางยังคงตามเรื่องไม่ทัน
เมื่อหลายเดือนก่อน มีพระสนมคนหนึ่งของเราตั้งใจจะลอบสังหารองค์รัชทายาท ตอนนั้นองค์รัชทายาทไม่ได้บอกใครว่าถูกลอบวางยาพิษ แต่หลังจากนั้นอาสะใภ้สี่ได้นำความไปบอกเสด็จอาสี่และเสด็จอาสี่ก็นำความมาบอกเรา พระสนมผู้นั้นมาจากตระกูลซุน
จักรพรรดิหนุ่มปลายตามองไปทางขุนนางแซ่ซุนที่ยืนรับฟังด้วยความสงบนิ่ง
นางแต่งให้เราแต่กลับปองร้ายโอรสของเรา ที่จริงโทษของนางคือประหารชีวิต เพียงแต่เราเห็นแก่ท่านที่ทำงานรับใช้เสด็จพ่อของเราด้วยความซื่อสัตย์มาโดยตลอด จึงลดโทษตายให้นาง เนรเทศนางไปต่างเมืองแทน เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแล้วพะยะค่ะ
ขุนนางแซ่ซุนประสานมือพูดอย่างไร้อารมณ์
การที่นางถูกลงโทษมิได้เกิดจากเสด็จอาสี่หรือว่าอาสะใภ้สี่ แต่เกิดจากการที่นางวางยาพิษโอรสของเรา หากท่านจะแค้นเคืองก็จงแค้นเคืองเรา กระหม่อมมีกล้าพะยะค่ะ ขุนนางซุน ท่านต้องการให้เราทำอะไรท่านถึงจะพอใจ บอกเรามาเถิดตอนนี้ทุกคนในที่นี้ ต่างก็ได้รับโทษและการชดเชยแล้วขาดก็แต่ท่านเท่านั้น กระหม่อมไม่มีฮูหยินไม่มีบุตรคนอื่นๆขอรับโทษในประเทศไปยังที่เดียวกัน กับบุตรสาวพะยะค่ะ
ขุนนางแซ่ซุนประสานมือก้มศีรษะลงต่ำสิ่งนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขาต้องการ
เราจะลงโทษตามนั้น
จักรพรรดิหนุ่มรับคำเขาต้องเสียขุนนางฝีมือดีไปอีกคนเสียแล้ว
อีก2 วันเราจะประกาศคำตัดสินในท้องพระโรง วันนี้ไม่มีอะไรแล้วแยกย้ายกันไปเถอะ ถวายบังคมลาพะยะค่ะ
ถวายบังคมลาเพคะ
จากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อน เรามีคำตัดสินดังนี้
เมื่อจักรพรรดิหนุ่มเกริ่นนำเรียบร้อยแล้วก็พยักพระพักตร์ให้สัญญาณขุนนางข้างพระวรกาย
ผิงอ๋องหญิงเยี่ยใช้อำนาจโดยมิชอบเป็นเหตุให้บุตรสาวขุนนางอับอายและถูกถอนมั่น มีคำตัดสินให้ปรับเงิน 30,000 ตำลึงเป็นค่าทำขวัญและถูกคาดโทษ1 ปีหากมีการใช้อำนาจโดยมิชอบอีกจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงพระชายาในผิงอ๋องมีฐานะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งมีคำตัดสินให้ลดขั้นเป็นพระชายารองหากคลอดเป็นบุตรชาย ให้คงตำแหน่งชายารองไว้ หากคลอดเป็นบุตรสาวจะถูกลดขั้นเป็นเพียงอนุในจวน ขุนนางซุนกล่าวหาผิงอ๋อง และพระชายารองในผิงอ๋องเกินจริง โดยไม่มีหลักฐานมีคำตัดสินให้เนรเทศไปยังเมืองที่อยู่ไกลออกไป จบคำตัดสิน
ขันทีหนุ่มแจกแจงความผิดพร้อมคำตัดสินด้วยเสียงดังฟังชัดก่อนจะถอยกลับไปยืนที่เดิมเปิดทางให้ขุนนางอีกคนเดินออกมาพร้อมม้วนผ้าสีทอง
ฝ่าบาทมีราชโองการ ตู้หานเจีย คุณชายใหญ่ตระกูลตู้ บุตรชายใต้เท้าตู้อดีตหมอหลวงมีความรู้ความสามารถและความจริงใจ จวงซูเหรินคุณหนูรองตระกูลจวง บุตรสาวขุนนางขั้น3กรมพิธีการกิริยามารยาทเรียบร้อยรู้จักกาลเทศะ วันนี้เป็นวันดีสมควรมีเรื่องมงคลฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้แก่คนทั้งสอง อีก10 วันให้หลังเป็นวันมงคล ให้จัดพิธีในวันนั้น จบราชโองการ
หลังจบคำประกาศ ภายในห้องโถงเงียบสนิท นอกจากราชโองการที่ประกาศไปในท้องพระโรงแล้ว ตอนนี้ในจวนตระกูลตู้และจวนตระกูลจวงก็มีขันทีพร้อมม้วนผ้าราชโองการไปรออยู่ก่อนแล้ว
วันนี้คงไม่มีอะไรแล้ว
หลังตรัสจบ จักรพรรดิหนุ่มก็เสด็จออกไปจากท้องพระโรง โดยมีเสียงของขันทีและขุนนางทำความเคารพ
หยินเยี่ย ท่านถูกข้าโทษ ห้ามใช้อำนาจโดยมิชอบหรือ แบบนี้ถ้าท่านสั่งให้ข้าทำอะไร ข้าก็นำเรื่องไปฟ้องฝ่าบาทได้ใช่หรือไม่
หลินซานล้อเลียนบทลงโทษของท่านอ๋องหนุ่ม
ท่านก็เป็นถึงราชครู น่าจะรู้จักคำว่าใช้อำนาจโดยมิชอบนะ
หยินเยี่ยตอบกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉย
แล้วน้องฮวาเฉินเป็นอย่างไรบ้าง วันนั้นนางถูกตามตัวให้เข้าวังมาฟังคำตัดสินเบื้องต้นด้วยใช่หรือไม่ ในตอนนั้นนางตกใจมากเชียวล่ะ แต่ก็ยังดีที่ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เรื่องร้ายๆอย่างนั้นหรือ
หลินซานขมวดคิ้ว
ตอนนี้นางตั้งครรภ์มากี่เดือนแล้ว เพิ่งจะครบ5 เดือนไปไม่นาน
ท่านอ๋องหนุ่มนึกพักหนึ่งจึงตอบออกมา
แล้วอีก 4-5 เดือนข้างหน้า หากได้บุตรสาวจะทำอย่างไร ถึงตอนนั้นนางก็คงจะทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วท่านก็จะแต่งชายาเข้าจวนอีกคนอย่างนั้นหรือ
หลินซานถามกลับด้วยความสงสัย
ไม่หรอก ข้าจะเตรียมรถม้า
หยินเยี่ยยกยิ้มมุมปาก รถม้าอย่างนั้นหรือ ข้าไม่เข้าใจ ในห้องทำงาน ฮวาเฉินเอนกายนอนพิงสามี ในมือถือหนังสือรวมบทกลอนฤดูหนาว ปล่อยให้สามีเล่นกับลูกที่อยู่ในท้องตามใจชอบ
ถ้าได้บุตรชาย เราจะไม่ไปไหน ถ้าได้บุตรสาว เราจะขึ้นรถม้าไปทางตะวันออก ไปเยี่ยมพี่ชายใหญ่เสียหน่อย
หยินเยี่ยพูดอย่างไม่ใส่ใจ มือทั้งสองที่โอบกอดพระชายาเอาไว้ ลูบท้องของนางไปรอบๆ
แล้วในระหว่างที่อยู่กับพี่ชายใหญ่ ก็หาทางทำให้นางท้องอีกครั้ง
รอให้ลูกโตก่อนไม่ดีกว่าหรือ พระชายาสาวถามกลับ ด้วยความเป็นห่วง เด็กเล็กๆ ไม่ควรจะเดินทางกระมัง
ขืนรอลูกโต ข้าก็โดนฝ่าบาทจับแต่งพระชายาให้ใหม่นะสิ เจ้ายอมได้หรือ
ท่านอ๋องหนุ่มพูดแล้วก็ส่ายหน้า
เจ้ายอมได้หรือว่าอย่างไร
เขาพูดย้ำคำเดิมแต่ใช้มือดันๆที่หน้าท้องของพระชายาไปด้วย ฮาวาเฉินรู้สึกถึงแรงดิ้นของเด็กในท้องที่ตอบโต้พร้อมกับแรงดันของสามี ดิ้นแรงเหลือเกิน
เป็นบุตรชายแน่นอน
หยินเยี่ยพูดด้วยน้ำเสียงเชื่อมั่น
นั่นอย่างไรเขาตอบว่าใช่
ฮาวาเฉินถอนหายใจกับท่าทีคิดเองเออเองของสามีไม่ใช่ว่าเมื่อหลายวันก่อนเขายังพูดว่าเป็นบุตรสาวแน่นอนอยู่เลยมิใช่หรือแต่วันนี้กลับอยากให้เป็นบุตรชายเสียแล้ว
ฮาวาเฉิน คนโตเป็นบุตรชายคนรองเป็นบุตรสาวก็ดีนะ พี่ชายปกป้องน้องสาวอย่างไร
ระหว่างที่พูดกล่อมพระชายาเขาก็นวดท้องนางไปรอบๆยิ่งนวดก็ดูเหมือนลูกจะยิ่งดิ้นแรงขึ้นตามไปด้วย
เจ้าอย่ากังวลเลยดีไม่ดีเมื่อถึงตอนนั้นอาจไม่มีใครจำได้แล้วก็ได้
ฝ่าบาทไม่มีทางลืมหรอก ถึงฝ่าบาทลืมขุนนางผู้อื่นก็คงไม่มีทางลืม นางพูดด้วยความท้อใจ ถ้าเกิดลูกของเราเป็นบุตรสาวจะทำอย่างไรดี
ใกล้คลอดเมื่อใดข้าจะให้พ่อบ้านเตรียมรถม้าเอาไว้ล่วงหน้าเลย
ท่านอ๋องหนุ่ม พูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่เขาทำแน่ๆวันนี้ให้พ่อบ้านไปเตรียมหารถม้าคันใหญ่ที่นอนได้สบายๆก่อนเลยจะดีกว่า ข้าไม่เคยอยากให้ลูกของเราเป็นบุตรชายมากมายขนาดนี้มาก่อนเลย
ข้าก็เหมือนกัน
หยินเยี่ยพูดแล้วก็ทอดถอนใจตอนที่เขายื่นข้อเสนอก็ยังคิดอยู่ว่าหากฝ่าบาทไม่ยอมรับแล้วจะเป็นเช่นไร นึกไม่ถึงว่าขนาดฝ่าบาทยอมรับเขาก็ยังคงหนักใจอยู่ดี ข้อเสนอนี้เหมือนจะเป็นเพียงการยืดเวลาออกไปก็เท่านั้น
แต่ทุกคนก็พูดมิใช่หรือว่าจะต้องเป็นเด็กชายอย่างแน่นอน
ข้ากังวลเหลือเกิน
ข้าก็กังวลเช่นเดียวกัน
คำตัดสินในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นขุนนางแซ่ซุนที่เป็นคนยื่นข้อกล่าวหาหรือเขาที่โดนข้อกล่าวหา ต่างคนต่างก็โดนตัดสินโทษทั้งนั้นคนที่ได้ดีมีความสุขกับเรื่องนี้เห็นทีจะมีแต่ท่านหมอตู้กระมัง
อีกไม่กี่วันจะเป็นพิธีแต่งงานของท่านหมอตู้กับจวงซูเหรินแล้วเจ้าเตรียมของขวัญเอาไว้แล้วหรือยัง
ข้ายังไม่ได้เทียบเชิญเลยฮาวาเฉินตอบเสียงเศร้า ท่านหมอตู้ก็ไม่พูดอะไรตรวจเสร็จก็รีบกลับเตรียมเอาไว้ก่อนคงจะไม่เหมาะกระมัง หลังการตัดสินทุกคนในเมืองหลวงต่างก็รู้กันหมดว่านางมีฐานะเช่นไรมาก่อน ตอนนี้แม้จะไปเยี่ยมอุ๋ยหลงหรืออุ๋ยหลิน นางยังไม่กล้าเลยยิ่งเข้าวังไปเยี่ยมพี่หญิงใหญ่ยิ่งไม่กล้าแม้แต่จะคิด ก๊อกก๊อก เสียงประตูดังขึ้น และตามมาด้วยเสียงของตงซู
ท่านอ๋อง พระชายา คุณหนูจวงขอเข้าพบพระชายาพะยะค่ะ เข้ามาได้
หยินเยี่ยช่วยพยุงพระชายาลุกขึ้นนั่ง เพื่อเตรียมต้อนรับอีกฝ่าย
นางคงเอาเทียบเชิญมาให้ด้วยตนเองกระมัง
เขากระซิบที่ข้างหู คารวะผิงอ๋องและพระชายาเพคะ ซูเหรินเข้ามาในห้องทำงาน โดยมีสาวใช้ของตัวเองตามมาอีกคน หญิงสาวย่อตัวทำความเคารพ ซูเหริน ฮวาเฉินยิ้ม แล้วก็เรียกอีกฝ่ายอย่างเก้อเก้อ หยินเยี่ยลุกขึ้นจากตั่งไม้ เดินไปยังโต๊ะทำงาน เปิดโอกาสให้หญิงสาวทั้งสองได้พูดคุยกัน พระชายาเพคะ ซูเหรินรีบเข้าไปนั่งติดกับฮวาเฉินทันที พระชายาสบายดีหรือเพคะ ข้าสบายดี เจ้าสบายดีหรือ พระชายาสาวถามกลับ ในใจอดที่จะรู้สึกแปลกๆไม่ได้ หม่อมฉันสบายดีเพคะ คุณหนูจวงก็รู้สึกถึงระยะห่างที่พระชายามีให้เช่นเดียวกัน แต่นางกลับคิดว่าน่าจะเป็นเพราะไม่ค่อยได้มาพบอีกฝ่ายมากกว่า พระชายาเพคะ หม่อมฉันกำลังจะแต่งงานแล้วนะเพคะ จวงซูเหรินพูดด้วยน้ำเสียงเขินอาย ใบหน้ารู้สึกร้อนเผา ข้ารู้แล้ว กับท่านหมอตู้ใช่หรือไม่ ฮาวาเฉินเอ่ยยิ้มยิ้ม คนตรงหน้ายังคงเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน นางก็ควรจะทำตัวแบบเดิมได้ใช่หรือไม่ เรื่องทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณพระชายาจริงๆเพคะ ข้าไม่ได้ทำอะไรเสียหน่อย ถ้าไม่ใช่เพราะพระชายา หม่อมฉันก็คงจะไม่ได้พบกับคุณชายตู้ แล้วป่านนี้ก็คงจะยังไม่ได้แต่งงานเลยกระมังเพคะ ตั้งแต่เริ่มพูดถึงเรื่องการแต่งงาน ใบหน้าของซูเหรินก็มีรอยยิ้มประดับไว้ตลอดเวลา ซูเหริน ต่อให้เจ้าไม่ได้แต่งงานกับท่านหมอตู้ เจ้าก็จะต้องแต่งให้กับสามีของข้าอยู่ดี ฮาวาเฉินอยากจะบอกเรื่องนี้ให้อีกฝ่ายได้รู้ แต่ก็ไม่พูดออกมา บิดาของเจ้าได้บอกเรื่องราวในวันนั้นให้ฟังแล้วหรือยัง บอกเพคะ ท่านพ่อบอกว่าหลังฟังคำตัดสินเรื่องของพระชายา ท่านหมอตู้ก็บอกกับฝ่าบาท ว่ารักกับหม่อมฉันมานานแล้ว อยากจะให้ฝ่าบาทช่วยพระราชทานสมรสให้ด้วย คุณหนูจวงพูดด้วยใบหน้าแดงก่ำ นึกไม่ถึงว่าฝ่าบาทจะพระราชทานสมรสให้จริงๆ พอท่านพ่อกลับมาถึงจวน จึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนั้นให้หม่อมฉันฟังเพคะ เป็นเช่นนั้นจริงๆเสียด้วย ฮาวาเฉินพยักหน้าขึ้นลง พลางชำเลืองมองไปทางสามี บิดาของซูเหรินปรับแต่งเรื่องราวเช่นนี้ ถ้าเกิดนางไปได้ยินเรื่องราวอีกอย่างจากท่านหมอตู้ จะไม่เกิดเรื่องขึ้นภายหลังหรอกหรือ แต่ซูเหรินก็ดูดีใจเสียขนาดนี้ คงไม่เป็นอะไรหรอกกระมัง ตอนที่ท่านหมอตู้พูด ข้ายังตกใจอยู่เลย เขาบอกว่าเพราะตัวเองนั้นไม่มีความรับผิดชอบ เจ้าก็เลยไม่ยอมรับเขาเสียที หม่อมฉันหรือเพคะ ซูเหรินถามกลับด้วยความแปลกใจ เขาต่างหากที่ไม่ยอมรับหม่อมฉัน ต่อหน้าฝ่าบาทกล่าวหาหม่อมฉันเช่นนี้ ทุกคนก็คิดว่าที่หม่อมฉันไม่แต่งงานสักที เพราะเลือกเยอะนะสิเพคะ แต่ตอนนี้เขาก็ยอมรับแล้วไม่ใช่หรือ <laughs> ฮวาเฉินหัวเราะอีกฝ่ายเบาๆ พระชายาคงจะไม่คิดว่าหม่อมฉันเลือกเยอะเหมือนกันใช่หรือไม่เพคะ ผู้พูดหรี่ตามองผู้ฟัง ไม่คิดหรอก พระชายาสาวส่ายหน้าปฏิเสธ ท่านหยินเยี่ย จะไปไหนหรือ
ข้าจะไปหาหนังสืออ่านที่ห้องหนังสือเสียหน่อย
หยินเยี่ยบอกพระชายายิ้มยิ้ม เขาไม่ชอบฟังเรื่องซุบซิบของหญิงสาวสักเท่าไหร่นัก ก็เลยคิดจะไปนั่งอ่านหนังสือที่ห้องหนังสือข้างๆแทน
พวกเจ้าคุยกันไปเถอะ ข้ายินดีด้วยนะจวงซูเหริน
ขอพระทัยเพคะท่านอ๋อง ซูเหรินก้มศีรษะรับคำ ว่าแต่เหตุใดท่านอ๋องต้องเรียกชื่อนางเสียเต็มยศขนาดนั้นด้วย อีกหน่อยก็ไม่ใช่จวงซูเหรินแล้ว แต่เป็นตู้ฮูหยินใช่หรือไม่ ฮวาเฉินเอ่ยล้อเลียนอีกฝ่าย พระชายา หม่อมฉันเขินนะเพคะ
นางกลับไปแล้วหรือ
เมื่อเห็นพระชายาเดินเข้ามาในห้อง โดยมีเซียงเซียวช่วยประคองอยู่ข้างๆ เขาก็วางหนังสือในมือลง เพิ่งกลับไปเมื่อครู่นี้เอง
ได้เทียบเชิญจากนางมาแล้วใช่หรือไม่
ได้มาแล้ว ฮาวาเฉินฉีกยิ้มกว้าง ชูซองแดงในมือขึ้นมา นางบอกว่า เทียบเชิญเพิ่งจะเสร็จวันนี้ พอนางได้แล้วก็รีบเอามาให้ข้าทันทีเลย
วันงานเป็นวันหยุด คงจะมีคนที่ต้องเชิญมาก เทียบเชิญจำนวนมาก ก็ต้องใช้เวลาทำนานไปด้วย
หยินเยี่ยตั้งข้อสังเกต ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ